สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ขอเสนอข่าวที่น่าสนใจประจำเดือนนี้มีดังต่อไปนี้ครับ จังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีวางพานพุ่มถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงโดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริริเริ่มโครงการฝนหลวงขึ้นในประเทศไทยเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สามารถบรรเทาความทุกข์ยากแก่พระสกนิกรให้รอดพ้นจากความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งได้เป็นอย่างดีตลอดมา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดอบรมการวางแนวทางการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนของจังหวัดนครสวรรค์เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 19 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการเปิดอบรมการกำหนดแนวทางการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดแนวทางปฏิบัติคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พ.ศ. 2556 เป็นกฎหมายที่มีเจตนารมณ์มุ่งให้ความคุ้มครองสวัสดิภาพแก่เด็กทั้งร่างกายและจิตใจรวมถึงการพัฒนาและฟื้นฟูโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญรวมทั้งป้องกันมิให้เด็กถูกทารุณกรรมตกเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบหรือถูกเลือกปฏิบัติโดยมิชอบหรือไม่เป็นธรรมรวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือในการคุ้มครองเด็กและพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนของจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 20 พฤศจิกายนนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนตามโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ณวัดหนองมะขามตำบลบึงประทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทางจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการเข้าถึงของประชาชนเป็นการอำนวยความสะดวกและสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนในงานบริการโดยภายในงานมีหน่วยงานต่างๆนำบริการไปให้ประชาชนทั้งในด้านอาชีพสาธารณสุขการจัดหางานการจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าชุมชนโดยมีประชาชนมาร่วมรับบริการเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบจักรยานให้เด็กนักเรียนมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ยากจนและขาดแคลนอีกด้วย นครสวรรค์จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการตามโครงการจัดระเบียบสังคมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานางกันธยาผู้สว่างรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการตามโครงการจัดระเบียบสังคมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดแนวทางปฏิบัติคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พ.ศ. 2556 โดยได้เชิญผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นในการกำหนดแนวทางดังกล่าวให้เป็นรูปธรรมนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงมีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังซึ่งจะส่งผลดีต่อสังคมนครสวรรค์ต่อไปพร้อมทั้งได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานที่จังหวัดพิษณุโลกด้วย เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์และเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณแหล่งอาศัยของนกภายในบึงบรเพชรเมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้ลงเรือพร้อมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์และเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณแหล่งอาศัยของนกภายในบึงบรเพชรเพราะขณะนี้มีนกอพยพหลายชนิดเริ่มอพยพเข้ามาอาศัยในช่วงนี้ซึ่งที่บึงบรเพชรในช่วงฤดูหนาวของทุกปีเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรและเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จะดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไข้หวัดนกแต่อย่างไรก็ตามทางปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ได้วางมาตรการในการป้องกันไว้แล้วจนถึงขณะนี้ยังไม่พบการแพร่ระบาดของเชื้อไข้หวัดนกในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ประมงจังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 13 พฤศจิกายนนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการเปิดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงจะมีพระชนมพรรษา 87 พรรษาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมโดยมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเป็นปลากินพืชได้แก่ปลาสวายปลาตะเพียนขาวจำนวนทั้งสิ้น 1,999,999 ตัวลงสู่บึงบรเพชรเพื่อเป็นการเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติและยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารของประชาชนต่อไปได้อีกทางหนึ่งด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เข้าเยี่ยมนายสุวินยศสมบัติหนุ่มพิการจากกรณีการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ใช้อาวุธปืนยิงจนได้รับบาดเจ็บเป็นอัมพาตแล้วร้องเรียนต่อรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะเหล่ากาชาดจังหวัดและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่บ้านเลขที่ 276/10 หมู่ 2 ตำบลหนองหลวง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นบ้านของนายสุวิน หรือบอยยศสมบัติอายุ 29 ปี หนุ่มพิการจากการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ใช้อาวุธปืนยิงจนได้รับบาดเจ็บเป็นอัมพาตในขณะเข้าจับกุมคดียาเสพติด โดยก่อนหน้านี้ได้เข้าร้องเรียนที่ศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งทางหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกได้รับเรื่องดังกล่าวด้วยตนเอง พร้อมได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เข้าไปดูแลแก้ปัญหา ซึ่งในครั้งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้าไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ โดยทางจังหวัดจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือทั้งด้านการฝึกอาชีพ เพื่อให้สามารถสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวได้ การปรับปรุงที่อยู่อาศัย พร้อมทั้งได้ตั้งคณะกรรมการกลางเข้ามาหาข้อยุติและให้ความเป็นธรรม ซึ่งทางด้านนายสุวินหรือบอยได้แสดงความพอใจที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงมาให้การช่วยเหลือด้วยตนเอง ท่านจะติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ